ท่านประโยคาวจรทั้งหลาย สำหรับวันนี้ ผมก็จะขอนำเอาเรื่องโกรธ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงโต้กับพราหมณ์ เอามาให้ท่านได้สดับเพื่อเป็นการศึกษา บางทีท่านจะคิดว่าผมน่ากลัวจะไม่มีเรื่องอะไรจะพูดแล้ว หากินเรื่องโกรธกันที่อย่างเดียว แต่ความจริงความรู้ต่างๆนี่ผมสอนท่านมาเกินกว่าที่คนอื่นเขาจะสอน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ามีครบ เวลาที่ท่านจะเจริญสมณธรรม ก็ขอให้ท่านเลือกปฏิบัติเอาตามอัธยาศัย ในเรื่องการแนะนำความรู้เกร็ดๆนี่ก็เป็นภาระที่ต้องหามาให้ท่าน ในฐานะที่ผม เป็นผู้บวชก่อนผมไม่ถือว่าถ้าผมเป็นครูท่าน ผมถือว่าผมเป็นพี่ท่านเท่านั้น พระองค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงตรัสว่าคนบวชก่อนให้ถือว่าเป็นพี่ และคนบวชที่หลังถือว่าเป็นน้อง สำหรับพระพุทธเจ้าเองทรงเป็นพระพุทธบิดร เราก็หาแม่ไม่ได้มีแต่พ่อ แม่ที่ตามพร่ำสอนเราก็คือพระธรรมวินัย เป็นอนุว่าเราเป็นพี่เป็นน้องกันผมไม่ใช่พ่อท่าน และผมก็ไม่ใช่ครูบาอาจารย์ของท่านครูบาอาจารย์จริงๆก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นลีลาใดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีไว้ถึง 84,000 ข้อ ผมก็จะขอนำมากล่าวให้ท่านฟังตามที่เห็นว่าสมควร แล้วก็ไปเครื่องคิดเพื่อสดับสติปัญญา แต่ความจริงเรื่องโกรธนี่มันเป็นเรื่องกระทบใจแรง ตามที่ผมพูดมาใน เรื่องของปุพกรรมของพระมหาสาวก ซึ่งมีข่าวโผล่เข้ามาเขาบอกว่าคนที่ไปพูดก็คือลูกศิษย์ของหลวงพ่อนั่นเองเขาว่าอย่างนั้น ผมว่าถ้าลูกศิษย์ของผมไม่พูดแบบนั้นหรอก ต้องเป็นลูกศิษย์ของเทวทัตเขาถึงจะพูด ว่าเราทราบไม่ได้ว่าคนที่เข้ามาอยู่ร่วมกับเรานี่เป็นใครกันบ้าง ในที่ทุกสถานมีอยู่เสมอ วันนั้นก็มีข่าวจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงตรัสว่าเขาลือกันว่าหลวงพ่อเป็นพระการเมือง แม้แต่ลูกศิษย์ของหลวงพ่อเองก็มาพูดอย่างนั้น นี่ความจริงพระองค์ทรงตรัสให้ทราบเป็นความดี แต่ผมก็มานั่งคิดอยู่ว่าผมเป็นพระอะไรกันแน่เนาะ ถ้าผมเป็นพระการเมืองคราวนี้ผมต้องวิ่งเข้าไปอย่างน้อยที่สุดก็สมัครเป็นสมาชิกสภาปฏิวัติ หรือไม่อย่างนั้นเวลาเขาปฏิวัติกันก็อาจจะไปร่วมปฏิวัติกับเขา แต่ถ้าว่าท่านหลายจะเห็นหาว่าผมแก้ตัวก็เป็นเรื่องของท่าน ผมเป็นทั้งพระการพระศาสนา เป็นทั้งพระการเมืองเป็นทั้งพระการบ้านและเป็นทั้งพระการวัด พระการพระศาสนาก็หมายความว่าธรรมะอันใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสอน ถ้าสิ่งนั้นไม่เกินปัญญาของผม ผมก็ปฏิบัติตาม แค่กำลังจิตใจของผมจะพึงทำได้ นี่ผมเป็นพระการเมืองก็เพราะว่าผมอยู่ในเมือง ผมไม่ได้อยู่นอกเมือง เมืองไหนก็คือเมืองไทย ถ้าอะไรก็ตามถ้าจะเป็นประโยชน์ถึงความสงบสุขกับบรรดาประชาชนชาวไทยด้วยกัน ผมทำทุกอย่างตามกำลังความสามารถของผมจะพึงทำ แต่ไม่ใช่เป็นสมัครเป็นสมาชิกสภาผู้แทนหรือเป็นรัฐมนตรี เป็นนักการเมืองหมายความว่าหาทางช่วยเมืองให้มีความสุขตามกำลังที่จะทำได้เพราะเป็นจุดเล็กๆ เป็นพระการบ้านก็เพราะว่าถ้าชาวบ้านเข้ามาหาถ้าสิ่งใดที่ไม่เกินวิสัยที่ผมจะให้ความสุขได้เป็นการสนองคุณความดีของท่าน ที่ท่านให้ข้าวให้น้ำให้ที่อาศัยให้ความเป็นอยู่ ก็สนองคุณท่านไปตามกำลัง นี่กล่าวว่าผมเป็นพระการวัดก็เพราะว่าผมไปวัดไหนก็ตาม ผมสร้างทุกวัด พยายามทำตามกำลังของผมผมไม่ได้คิดว่าวัดนี่เป็นของใคร คิดว่าวัดนี่เป็นขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเอาบารมีมาช่วยพวกเราเราพยายามบอกบุญบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทตามกำลังศรัทธาที่จะพึงทำได้ อย่างนี้เรียกว่าพระการวัด ในการสี่การเนี่ยการเมืองก็ดีการศาสนาก็ดีการบ้านก็ดีการวัดก็ดี ท่านทั้งหลายได้เห็นว่าจุดไหนมันไม่ดีแล้วก็อย่าทำตามผมนะครับ ใช้ปัญญาพิจารณาว่าถ้าผมทำไปส่วนไหนดีค่อยทำตาม ถ้าส่วนไหนถ้ายังเห็นว่าไม่ดีจงอย่าทำตาม แต่ผมขอไว้นิดหนึ่ง ว่าท่านทั้งหลายมาอยู่ในพระเขตพระพุทธศาสนา จงอย่าเป็นผู้อาศัยพระศาสนาอย่างเดียว จงทำตนให้พระศาสนาได้อาศัยท่านบ้างเป็นการสนองคุณพระพุทธเจ้า จะได้ไม่มีนามว่าเป็นผู้อกตัญญูไม่รู้คุณพระพุทธเจ้า ในประการหนึ่งความเป็นอยู่ของเราจะมีได้เพราะอาศัยชาวบ้านผู้มีศรัทธา ในการใดก็ดีที่ไม่เกินความสามารถที่เราจะสงเคราะห์สนองความดีของท่านได้ เราก็ทำทุกอย่างเพื่อเป็นการสนองคุณท่าน เพื่อปฏิบัติตามกระแสพระบาลีที่กล่าวว่านิมิตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา จึงแปลเป็นใจความว่าบุคคลใดมีความกตัญญูรู้อุปการะคุณที่ท่านทำแล้ว และตอบสนองคุณท่านพระพุทธเจ้ากล่าวถึงบุคคลเหล่านั้นว่าเป็นคนดี เรื่องอารัมบทยกไปเรามาคุยกันถึงเรื่องพระพุทธเจ้าตรัสกับพราหมณ์ วาทะของพระพุทธเจ้าจำเอาไว้ให้ดีนะครับ แล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติด้วยอย่าจำแบบนกแก้วนกขุนทอง ท่านกล่าวว่าตามพระบาลีว่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทับอยู่ในพระเวฬุวันมหาวิหาร องค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงปรารภอสุรินทภารทวาชโคทวาชพราหมณ์ แม่พวกนี้ยาวเหยียด พวกนี้เป็นนักโกรธพระพุทธเจ้าทั้งนั้น ได้สดับมาว่าได้ยินว่าพราหมณ์ ชื่อว่าภารทวาชโคต ออกจากเรือน บวชเป็นบรรพชิต ในสำนักของพระสมณโคดมโกรธจัดขัดใจ นี่พวกนี้เนี่ยเป็นพวกเห็นแก่ลาภ เพราะว่าในสมัยที่ตัวตั้งสำนักอยู่องค์สมเด็จพระบรมครูยังไม่ปรากฏ ก็ยังไม่มีใครเขานับถือองค์สมเด็จพระบรมสุคต ลาภสักการะมันก็เกิดขึ้นกับเขา พอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกาศพระศาสนา บรรดาประชาชนเห็นว่าดีกว่าตน เข้ามานอบน้อมองค์สมเด็จพระทศพลพวกนี้ก็ขาดลาภ เมื่อขาดลาภก็โกรธพระพุทธเจ้าหาว่าทำลายลาภสักการะของตน เนื่องจากว่าลาภสักการะนี่มันเป็นเครื่องฆ่าคนชั่ว คนที่หลงเย็นลาภสักการะเป็นคนชั่วไม่ใช่คนดี เพราะจะรวยเท่าไรก็ตามทีเวลาตายแล้วเอาไปไม่ได้สักราย เป็นอนุว่าเมื่อคณะพราหมณ์ผู้นี้ตั้งสำนักใหญ่ เป็นที่เคารพนับถือของคนเมื่อองค์สมเด็จพระทศพลประกาศพระศาสนา เขาก็วีโต้อย่างหนัก ว่าทำคำสั่งสอนของพระสมณโคดมไม่มีความหมาย แต่ต่อมาปรากฏว่าเพื่อนของตนย่องเข้าไปบวชในศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตร ทำให้คำโฆษณาที่กล่าวไว้ไร้ผลคนก็จะเอ็นเอียง จึงได้โกรธพระพุทธเจ้าหาว่าทำลายลาภสักการะทำลายศักดิ์ศรีของตนอันนี้ขอบรรดาท่านทั้งหลาย จงจำไว้ว่าจริยาแบบนี้มันเป็นจริยาที่ไม่ดี คนที่มีความโลภในลาภสักการะเมื่อลาภสักการะต้องสลายไปและเสื่อมไปน้อยไป อารมณ์แห่งความชั่วคือความโกรธมันก็จะเกิดขึ้นมาได้โดยไม่มีเหตุไม่มีผล เพราะอะไรเพราะคนประเภทนี้เขาเรียกว่าทุรชนคือคนชั่ว เพราะชั่วจึงติดในลาภ ตามพระบาลีที่กล่าวว่า เมื่อเขาโกรธจัด จึงเข้าไปหาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงที่ประทับ เข้าไปหาแล้วก็นั่งด่าตามอัธยาศัย ท่านบอกว่าการบริพาทด่าว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรเนี่ยด่าด้วยวาจาหยาบคายมาก ไม่ใช่วาจาของสัตบุรุษคือผู้รู้คือคนดี ต่อมาตามพระบาลีท่านกล่าวว่าเมื่ออสุรินทกะภาระทวาชพรามมันยาวจัดนะ ชื่อยาวจริงๆกล่าวอย่างนี้แล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วได้ทรงนิ่งเสีย จำไว้ให้ดีนะ ถ้าคนเลวเขาพูดอะไรมาแล้วก็มันไม่เป็นธรรมไม่ตรงกับธรรมวินัย ท่านนั้นหลายก็จะไปต่อล้อต่อเถียงกับเขา อย่าเอาเลวเข้าไปชนกับความเลว ถ้าเขาจะเลวก็ปล่อยให้เขาเลวไปแต่ผู้เดียว อย่าความเลวของเขาที่เขาให้มาให้เราเราก็เรารับ ถ้าเราโกรธแสดงว่าเราก็รับเลว เขาด่ามาเขาเลวคนด่าคนเป็นคนเลว ถ้าเราด่าตอบเราก็เลวกว่าเขาหน่อย จำได้ไหมเรื่องที่ผ่านมาแล้ว ยับยั้งดูตามอย่างขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วถ้าสิ่งใดไม่เป็นที่พอใจไม่เป็นไปตามพระธรรมวินัยก็นิ่งเสียก็แล้วกัน การนิ่งถือว่าเป็นผู้ชนะคือเราไม่ยอมเลวด้วยคือ เรียกว่าไปกางกระเป๋ารับความเลวที่เขาเลวแล้วจะส่งมาให้เรา เหมือนกับถ้อยคำที่กล่าวมาแล้วในเรื่องของบุพกรรมของพระมหาสาวก นั่นเป็นจริยาของคนเลวเขากล่าวช่างเขา ถ้าเราโกรธเขาเมื่อไหร่เราเลวเมื่อนั้น ลำดับนั้นท่านกล่าวว่าอสุรินทกะพา พระทวาชพราม ได้กล่าวแก่พระผู้มีพระภาคเจ้าว่าพระสมณะ นี่เราชนะท่านแล้ว พระสมณะ รู้หรือเปล่าว่าเราชนะท่านแล้ว ท่านี้เพราะอะไรเพราะเขาเห็นว่าองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงนิ่งไม่ตอบกับเขา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่า พรามณะดูก่อนพราหมณ์ ขึ้นชื่อว่าคนพาล กล่าววาจาหยาบด้วยวาจากล่าวคำหยาบด้วยวาจา ย่อมสำคัญว่าชนะ แต่ว่าการอดกลั้นได้ เป็นความชนะของบัณฑิตผู้รู้แจ้งอยู่ ผู้ใดโกรธตอบบุคคลผู้โกรธแล้ว ผู้นั้นเป็นผู้ลามกกว่าบุคคลผู้โกรธแล้ว เพราะการโกรธตอบนั้น บุคคลไม่โกรธตอบบุคคลผู้โกรธแล้ว ย่อมชื่อว่าชนะสงครามเอาบุคคลชนะได้โดยยาก ผู้ใดรู้อยู่ว่าผู้อื่นโกรธแล้ว เป็นผู้มีสติสงบได้อยู่ ผู้นั้นชื่อว่าย่อมประพฤติประโยชน์แก่ทั้งสองฝ่าย คือแก่ตนและแก่ผู้อื่น เมื่อผู้นั้นรักษาประโยชน์อยู่ทั้งสองฝ่าย คือของตนและของผู้อื่น ชนทั้งหลาย ผู้ไม่ฉลาดในธรรมย่อมสำคัญบุคคลนั้นว่าเป็นคนเขลาดังนี้ พระพุทธภาษิตนี้ยังพอนึกออกไหม พออ่านรวดพระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าคนพาลกล่าวคำหยาบด้วยวาจา ย่อมสำคัญว่าเป็นผู้ชนะ แต่การอดกลั้นได้เป็นผู้ชนะของบัณฑิตผู้รู้แจ้งอยู่ นี่หมายความว่าถ้าเราอดกลั้นไม่ได้ นี่หมายถึงว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ใช่ไม่โกรธโกรธเหมือนกัน โกรธแต่ว่าไม่โต้ตอบ ใช้ขันติ รู้เบกขาธรรม อดกลั้นยันเข้าไว้ไม่ด่าตอบไม่โกรธตอบ พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นความชนะของบัณฑิตคือผู้รู้ บุคคลที่รู้น่ะรู้อะไรก็รู้ว่าไอ้การโกรธกันเนี่ยหรือการด่าเขาการนินทาเขาการว่าร้ายเขาการเสียดสีเขามันเป็นความเลว ฉะนั้นท่านผู้รู้ว่าจริยาใดเป็นความเลวท่านก็ไม่เอาเลวเข้ามาใส่ใจ ใครโยนเลวมาให้ท่านไม่รับ นะ พระพุทธเจ้ากล่าวว่าผู้นั้นเป็นผู้ชนะความเลวคือความโกรธ จำไว้ให้ดีนะครับ ฟังแล้วก็ไปปฏิบัตินี่ถ้อยคำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฟังให้ดีเพราะเป็นประโยชน์ทุกถ้อยคำท่านกล่าวต่อว่าผู้ใดโกรธต่อบุคคลที่โกรธแล้วผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้ลามกกว่าบุคคลผู้โกรธแล้ว นี่ความจริงโดนพระพุทธเจ้าด่าเขาอย่างหนัก เนื้อโยนค้อนโดนค้อนหนักหลายตันทุบกระบาลเขาแล้ว นี่เราก็จะมาดูว่าทำไมพระพุทธเจ้ากล่าวว่าอย่างนั้น คนที่เขาโกรธแล้วแสดงว่าเขาลามกมากอยู่แล้ว นี่ถ้าเราไปโกรธตอบเข้าท่านบอกว่าเป็นลามกมากกว่าคนที่โกรธแล้วเพราะอะไร เพราะตัวนี่ดียังมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ยังทรงความดีอยู่ เมื่อบุคคลที่เขาโกรธเข้ามาก็ไปโกรธตอบเขาอีกก็กลายว่าเป็นผู้ทำลายสติสัมปชัญญะเดิมความดีเดิมให้สลายไป เพราะนั้นว่าพระองค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวอย่างนั้น เป็นการแสดงให้พราหมณ์รู้ ว่าการที่พระองค์ไม่โกรธตอบนั้นพระองค์เป็นผู้ชนะแล้วก็ทรงความดีไว้ได้ แต่พราหมณ์ที่ทรงความดีไม่ไหว ในเมื่อเขาไม่ตอบก็หาว่าเราชนะท่านแล้ว ในข้อต่อไปท่านกล่าวว่า เพราะการโกรธตอบนั้น บุคคลไม่โกรธตอบ บุคคลผู้โกรธแล้วย่อมชื่อว่าชนะสงครามอันบุคคลชนะได้ยาก คือสงครามที่ใช้ด้วยกำลังยุทธคือกำลัง อาจชนะกันง่ายใครมีกำลังมากกว่ามีสรรพาวุธมากกว่า มียุทธวิธีในการรบ หรือว่ากลยุทธ์ในการรบดีกว่าอาจจะชนะได้ แต่การชนะกำลังใจที่ไม่ทำกำลังใจให้ชั่วนี่มันชนะยาก เพราะข้าศึกที่ยกทัพมาเป็นตัวบุคคลเราเห็นแต่อารมณ์ที่มันเกิดขึ้นกับใจนี่ถ้าเราไม่มีสติจริงๆเรามองไม่เห็น นี่การชนะแบบนี้จึงชื่อว่าเป็นการชนะอย่างยอดเยี่ยมที่คนอื่นชนะได้ยาก ในต่อไปท่านกล่าวว่าผู้ใดรู้ว่าผู้อื่นโกรธแล้ว เป็นผู้มีสติสงบอยู่ได้ ผู้นั้นชื่อว่าย่อมประพฤติประโยชน์ แก่ทั้งสองฝ่าย คือทั้งตนและผู้อื่น นี่หมายความว่าถ้าเรานิ่งเสียได้แล้วก็ยังรักษาประโยชน์ทั้งสองฝ่ายคือฝ่ายเราไม่เสียเลย แต่ฝ่ายที่เขาโกรธมาแล้วถ้าเขาด่าคนเดียว เขาคิดว่าเราแพ้เขาก็เลิกไปใจเขาก็สบาย เพื่อให้เกิดความสุขด้วยกันทั้งสองฝ่ายแต่เขาสบายน้อยกว่าเรานิดหนึ่ง และท่านกล่าวถึงว่าเมื่อผู้นั้นรักษาประโยชน์ทั้งสองฝ่าย คือทั้งของตนและของผู้อื่น ชนทั้งหลายที่ไม่ฉลาดในธรรม ย่อมมีความสำคัญว่าบุคคลนั้นเป็นคนเขลา ในการที่เราถูกด่าเนี่ยแล้วเราไม่ด่าตอบ แต่ว่าคนที่ไม่มีความฉลาดในธรรม เขาก็คิดว่าเราเนี่ย เป็นคนโง่ทำไมไม่ด่าตอบเขา ความจริงเรื่องนี้ผมเคยโดนมา ในสถานที่หนึ่งถอยหลังจากนี้ไปประมาณสัก10 ปีเศษ ผมก็ไปทำอย่างนี้แหละไปที่ไหนผมก็ไปอย่างนี้แบบเนี้ยจริยาแบบนี้ผมก็ทำผมเรื่อยไป อะไรก็ตามถ้าไม่เกินความสามารถผมก็ทำงานก่อสร้างงานสังคม ใครจะมาทุกข์ร้อนแบบไหนสมัยก่อนเนี่ยผมเป็นหมอด้วย เป็นหมอไม่ใช่รักษาเองบอกให้ไปหาหมอ แต่ใครป่วยไข้ไม่สบายมาเขามาถามว่าเป็นยังไงบอกโอ้โยมไปโรงพยาบาลที่ โรคอย่างนี้ต้องไปโรงพยาบาล บางทีเขามาถามผมก็มองมองดูว่าเอ๊ะโรคแบบนี้โรงพยาบาลเอาไม่ไหว ถ้าขืนไปตรวจหมอจะบอกว่าไม่พบโรคก็เลยบอกให้ไปหาหมอคนนั้นพระคนนี้ ที่เป็นทางใช้วิชาคมโรคประเภทนี้ก็มีอยู่ และในขณะนั้นเดียวคนนั้นเองคนมามากๆหนักเข้า ผมก็เลยถูกด่า จากเจ้าถิ่น ในสมัยนั้น เพราะว่าท่านเป็นพระราชาคณะ ในเมื่อท่านเป็นพระราชาคณะแต่ถ้าว่าแขกท่านน้อยไปคนหาน้อยไป ใหม่ๆท่านก็ดีแต่นักเข้าท่านทนไม่ไหวท่านก็เลยด่าเอา ท่านอยากจะด่าก็ด่าไปผมขี้เกียจรับฟัง ฟังได้ยินก็ได้ยินได้ยินแล้วก็ทำเป็นไม่ได้ยินเสีย ผมก็อ่านหนังสือผมก็คุยกับแขกผมก็ทำงานผมตามเรื่องตามราวผมก็สบายใจ ท่านเองกลับไม่สบายใจแต่นี่ไอ้คำด่าของท่านการเสียดสีของท่าน ชาวบ้านที่เขาไปเขามาเขามีปัญญาเนี่ยเขารู้ในที่สุดท่านยิ่งโพลธนามากเท่าไหร่ท่านก็เจ๊งไปมากเท่านั้น ผลที่สุดก็ทำอะไรไม่ไหว กิจการงานอะไรที่ทำกันมาก็ผอม ก็ร่อยหรอลงไปหมด นี่เราปฏิบัติตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบรมสุคต จิตมันเป็นสุขอย่างนี้ เราไม่โต้ไม่ตอบแล้วเราก็ไม่เหนื่อยแล้วก็สบายอยากด่าก็ด่าไปอยากว่าก็ว่าไป แต่คนด่าคนว่าประเภทนี้กับคนที่ไม่โต้ตอบนะท่านสังเกตดูให้ดี ไม่ช้าไม่นานเท่าไรก็ย่อยยับไปตามๆกัน เป็นอันว่าวันนี้จำให้ดีนะ ว่าเพราะพราหมณ์ที่เขาโกรธก็เพราะเขาขาดลาภสักการะ แต่ว่าพระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าถ้าเขาโกรธมาแล้วเราไม่โกรธตอบมันจะเป็นผู้ชนะ ชนะตรงไหนใจเราสบาย จะลืมว่ากิเลสสามตัวโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลง โทสะความโกรธนี่เป็นไฟที่เผาผลาญร้ายแรงมาก หากว่าท่านนั้นหลายตั้งใจจะชนะความโกรธให้ได้ก็จงใช้พรหมวิหารสี่นั่นง่ายดี หรือว่าจะชอบกสิณก็ใช้กสิณสี่อย่างคือสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีขาว ทำให้เกิดเป็นฌานควบกับวิปัสสนาญาณคือสกายทิฏฐิ เมื่อคิดว่าถ้อยคำที่เขาด่านี่ด่าแล้วถ้อยคำทั้งหลายเหล่านั้นมันไปกองอยู่ที่ไหน ถ้าเราจะมองไปก็ไม่เห็นว่ามันกองที่ไหนสักนิด แล้วก็มานั่งคิดหาความจริงว่าความด่าไม่มีประโยชน์ ถ้าเราเป็นคนเขาด่าว่าเราเป็นสัตว์เราก็ไปส่องกระจกดู ให้เราเห็นหน้าตาเราเป็นคนตามเดิมก็อย่าไปโกรธเขาสงสารเขาเสียดีกว่า เพราะไม่น่าเลยหูตาเขาไม่ดีเห็นคนแท้เป็นสัตว์ไปได้น่าเสียดายที่เกิดมาเป็นมนุษย์เพราะพระพุทธศาสนา ถ้าเราทำความดีเขาหาว่าเราทำความเลวก็ต้องมีจิตเมตตา ว่าไม่น่าเลยที่เขาเกิดมาเป็นคนก็ไม่ควรจะกลับลงไปกลับลงอเวจีมหานรกใหม่ เพราะกำลังใจของบุคคลพวกเราร้อนเพราะด้วยอารมณ์อิจฉาริษยา เมื่อคิดอาฆาตมาตร้ายก็ดูตัวอย่างพระเทวทัตท่านไปไหนท่านไปอเวจีมหานรก นี่เป็นอันว่าพวกเรารักษากำลังใจระงับความโกรธด้วยพรหมวิหารสี่กับกสิณสี่ กับสกายทิฏฐิเท่านี้พอ ถือคาถาไว้บทหนึ่งว่าช่างมันใครว่าอย่างไงก็ช่างมัน เขาจะด่าก็ช่างเขาจะว่าก็ช่างเขาจะนินทาก็ช่าง ช่างของเขาปล่อยให้เขารับไปแต่ผู้เดียว นี่ขออ่านเรื่องต่อไปหรือเวลา3 นาที จบแล้วไม่จบไม่ทราบนะจำคติไว้ให้ได้นะ ท่านกล่าวว่าเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรตรัสอย่างนี้แล้ว อสุรินทกะ ภาระทวาชพราม ได้กราบทูลองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วว่าข้าแต่พระสมณโคดมผู้เจริญ ที่แรกเข้ามาด่านะตอนนี้ดีแล้ว ภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งมาก ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้าพเจ้าชอบใจภาสิทธิ์ของท่านท่านทรงแสดงธรรมภาสิทธิ์โดยปริยายอเนกประการ เปรียบเหมือนกับบุคคลที่ขยาย ที่หงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางแก่บุคคลผู้หลงทางนี่ก็เขาก็เป็นคนดีจริงๆเหมือนกัน ยอมรับ หรือว่าส่งประทีป ในที่มืดให้มีแสงสว่าง แก่คนที่มีจักษุย่อมเห็นได้ฉะนั้น ข้าพเจ้านี้ขอถึงพระพุทธเจ้าคือพระสมณโคดมผู้เจริญ และพระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายเป็นสรณะเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า ขอข้าพเจ้าได้บรรพชาอุปสมบทในสำนักของท่านเถิดเจ้าค่ะ สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงประทานการอุปสมบทบรรพชาให้ ท่านก็ปฏิบัติมีความภาคเพียรตามบาลีนะ ท่านบทเรียนแล้วไม่ช้าท่านก็หลีกไปอยู่ในป่าแต่ผู้เดียวไม่ประมาท มีความเพียรมีตนส่งไปอยู่ คำว่ามีตนส่งไปอยู่ก็หมายความเจริญสกายทิฏฐิไม่สนใจกับตนเอง ไม่สนใจกับคนอื่นและไม่สนใจกับสิ่งใดทั้งหมด ไม่นานนักท่านก็ได้บรรลุอรหัตผลเป็นพระอริยบุคคลสูงสุดในพระพุทธศาสนา อาราเพื่อนบรรดาอุบาสกอุบาสิกาและภิกษุสมณเณรทั้งหลาย การเวลาที่จะพูดไปก็หมดแล้วต่อจากนี้ไปขอสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว จงประคับประคองกำลังใจของท่านให้อยู่ในสมาธิและวิปัสสนาญาณตามเวลาที่ให้ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี